สวัสดีครับมาเจอกันกับคลิปเจาะประเด็นหลังเกมนะครับทางช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลนะครับวันนี้มาคุยประเด็นหลังเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่แอนฟิลด์นะครับมีหลากหลายเหตุการณ์ให้พูดถึงแต่สุดท้ายผลสกอร์คือ0-0ทำให้โอกาสยังเปิดกว้างสำหรับอาร์เซนอลกับเกมในสัปดาห์หน้าวันที่ 20 มกราคมนะครับที่จะได้กลับไปเล่นในบ้านเพื่อลุ้นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ อย่ารอช้าครับไปติดตามกันเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างจุดไหนน่าชื่นชมจุดไหนยังเป็นปัญหาก่อนที่เราจะไปเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยในเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับ อย่างแรกต้องขอพูดถึงเรื่องของการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงก่อนครับเกมนี้เนี่ยก่อนเกมมีข่าวร้ายก่อนครับเอมิล สมิธโร ทาเคโรโทมิยาสึยังไม่ฟิตพอที่จะกลับมาลงเล่นนะครับหลังจากมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับโทมิยาสึมีอาการบาดเจ็บที่น่องส่วน เอมิล สมิธโรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบนะครับแล้วก็ขาดไปอีกหนึ่งคนก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดอีกนะครับที่ติด ไวรัสโควิด -19 ทำให้มีโอกาสสูงเลยนะครับที่โอเดการ์ดจะพลาดการลงสนามในเกมเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ อาร์เซนอลก็เลือกจัดชุดที่ดีที่สุดเท่าที่มีนะครับเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเลยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยในฟุตบอลถ้วยจะเป็นโอกาสของแบร์เลโนแต่วันนี้มิเกล อาร์เตต้าเลือกใช้อารอนแรมสเดลครับแล้วก็มาในระบบ 4-2-3-1 แบ็คขวาเป็นเซริกโซเรสแบ็คซ้ายเป็นเคแรนเทนี่นะครับในขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กก็เลือกใช้กราเบียลมาการเยสกับเบนไวคู่ตัวจริงเลยนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางได้กรานิตชาก้าหายจากโควิดกลับมานะครับลงจับคู่กับอัลแบร์แซมบี้โลคงกาก็เป็นคู่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่งั้นก็ต้องใช้เป็นดาวรุ่งอย่างชาลีปาติโน่ละส่วนตัวรุกเนี่ยใช้บุคาโยซาก้าเป็นริมเส้นฝั่งขวากราเบียลมาเตลลี่ฝั่งซ้ายนะครับส่วนลากาซัตถอยลงมาเป็นกองกลางตัวรุกหรือกองหน้าตัวต่างแบบนั้นก็ได้นะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยใช้เอเดียนเคเทียที่ค่อนข้างถูกโฉลกกับรายการนี้เพราะว่ายิงมาอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นคือภาพรวมเสร็จตัวจริง ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับตอนแรกเนี่ยผมยังมีมุมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะใส่ดาวรุ่งในบางตำแหน่งตัวสำรองในบางพื้นที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยใส่มา 4-3-3 ผู้รักษาประตูเนี่ยใช้ตั้งแต่อาริซงเบเกอร์เลยนะครับแนวรับเนี่ยมีเทรนต์มาติปฟานไดโรเบอร์สันกลางมีทั้งฟาบินโยเฮนเดอร์สันมิลเนอร์ตัวรุกก็เดียโกโชตาฟิมิโนแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่ามาเน่กับซาร่าเนี่ยไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ ภาพรวมเกมนี้ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยในช่วงเวลาที่มีผู้เล่น 11 คนเนี่ย อาร์เซนอลดูจะกดดันกับสถานการณ์ในการมาเยือนกับลิเวอร์พูลพอสมควรกับการมาเล่นที่สนามแอนฟิลด์ด้วยนะครับมีข้อผิดพลาดได้เห็นในเรื่องของการออกบอลนะครับจากซามบี้โลคองกาจังหวะคืนหลังของกราเบรียลมากันเยสดูขาดความนิ่งจนน่ากังวล แต่วิธีการเล่นก็เราเห็นได้ว่าอาร์เซนอลพยายามเน้นจังหวะฉับฉวย เจเนลมีบอลยาวจากแดนหลังอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะจากเบนไวท์นะครับหวังว่าจะเล่นงานลิเวอร์พูลจากจังหวะฉับฉวยแล้วก็ใช้บูคาโยซาก้าเนี่ยเป็นตัวที่เด็ดในแนวรุกซึ่งซาก้าวันนี้ถือว่าพึ่งพาได้พอสมควร ในแง่ของพื้นที่เกมรุกนะครับแต่ว่าด้วยวิธีการเล่นในระบบ 4-2-3-1 ที่มิเกลต้าเตรียมมาอาร์เซนอลเตรียมมาเนี่ย มันมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับและทำให้อาร์เซนอลต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น นาทีที่ 25 ครับ เกิดโอ้โหช็อตที่ทำให้มีการพูดถึงอีกแล้วสำหรับกรานิตชาก้าต้องบอกแบบนั้นนะครับ เป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลวางบอลยาวคือแอนดี้โรเบอร์สันวางบอล direct มาแล้วก็ น้ำหนักทิศทางมันดีมาก ปัญหาคือเซนเตอร์แบ็กเนี่ยหายไปไหนนะตอนนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ของกราเบรียลมากันเยสแล้วมันทำให้กรานิตชาก้าต้องถอยลงมาเพื่อที่จะปิดพื้นที่ตรงนี้ แล้วชาก้าเนี่ยก็พยายามจะ มองบอลแหละพยายามจะหวดบอลแต่ว่ามันโฉงฉางไปครับหันมาอีกทีก็เข้าที่บริเวณท้องของเดียโก้โชตาซึ่ง มันเป็นคนสุดท้ายพอดีด้วยครับเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เดียโก้โชตาจะมีโอกาสได้ดวลเดี่ยวกับอารอนแรมสเดล ไมเคิลโอลิเวอร์ก็ไม่ลังเลเลยครับแจกใบแดงให้จังหวะนี้ชัดเจนแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นใบแดงอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชาก้ามีความโฉงฉางแต่ว่า มันก็มีความเข้าใจได้ในระดับหนึ่งตรงที่เขาต้องถอยลงมาช่วยในจังหวะที่เจอบอล direct ของลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่ามันก็ส่งผลให้อาร์เซนอลเหลือผู้เล่น10คนเร็วแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่กรานิตชาก้าโดนใบแดงอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยเขาโดนใบแดงมากที่สุดละนี่เป็นจุดที่ต้องปรับแล้วก็แน่นอนมันจะส่งผลต่อโปรแกรมหลังจากนี้ของอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าเป็นใบแดงโดยตรงจะไม่ได้เล่น3เกม ไปเกมที่จะเจอสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เกมเจอลิเวอร์พูลในบ้านกลางสัปดาห์หน้าแล้วก็เกมเจอเบอร์ลี่ ในเกมพรีเมียร์ลีก3เกมชัดๆที่ชาก้าจะไม่ได้อยู่ช่วยทีมดังนั้นมันอาจจะเป็นมุมที่มองในแง่ดีจากสถานการณ์ที่ ไปโดนใบแดงแล้วมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แบบนี้ของชาก้าคืออาร์เซนอลจะได้เร่งหากองกลางสักทีครับเพราะมันเห็นแล้วว่าตัวเลือกมันไม่มี แล้วพอชาก้ากลับมาก็ต้องรีบใช้ในการจับคู่กับอัลแบร์ซัมบี้โลคงกา หลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเลือกปรับวิธีการเล่นครับพอกรานิตชาก้าโดนใบแดงปั๊บมิเกล อาร์เตต้าไม่รอเวลาเลยครับ เลือกที่จะเปลี่ยนเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียออกทันทีก่อนหน้านี้เนี่ยมีเปลี่ยนไปแล้วคนหนึ่งด้วยคือเซเด็กโซเรสที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนาทีที่11นะครับแล้วก็เอาคาร์ลัมแชมเบอร์สลงมานะครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆนะครับแบ็คขวาตัวจริงก็เจ็บตัวสำรองก็มาเจ็บอีกนะครับแล้วก็ใส่แชมเบอร์สลงมาแต่ว่าหลังจากที่ชาก้าโดนใบแดงเนี่ย มิเกล อาร์เตต้าเลือกส่งร็อบโฮลดิ้งลงมาแทนกองหน้าตัวเป้าอย่างเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียครับแล้วปรับวิธีการเล่นจาก 4-2-3-1 เนี่ยมาเล่นเป็นระบบ 5-3-1 คือชัดเจนเลยครับว่าแพ็คเกมครับ แพ็คเกมเพื่อที่จะเล่นเกมรับ เพื่อที่จะหวังผลการแข่งขันเพราะต้องอย่าลืมว่านี่คือการแข่งขันแบบ2เกมเย่าเยือนมันจะมีโอกาสที่จะกลับมาสู่เกมได้อยู่ในแมตช์หน้าใช่ไหมครับ พอปรับมาเล่น ในระบบ 5-3-1 เนี่ยผู้รักษาประตูก็ใช้เป็นแรมสเดลเหมือนเดิมแนวรับ3คนเนี่ยโฮลดิ้งมายืนตรงกลางแล้วก็ขนาบข้างด้วยเบนไวท์แล้วก็กราเบียล แล้วก็มีฟูลแบ็ก2ข้างที่กิแรนเทนี่รวมถึง อีกหนึ่งคนก็คือคาร์ลัมแชมเบอร์ซึ่งโอ้โหโอกาสเติมน้อยมากเกมนี้ต้องพยายามช่วยเล่นเกมรับนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยใช้ซัมบี้โลคงกาแล้วขนาบด้วยมาติเนลลี่แล้วก็บุคโยซาก้าโดยมีลากาซัตเป็นกองหน้าตัวเป้าและอาร์เซนอลเลือกจะถอยมาเล่นเกมรับในแดนเลยครับทั้ง10คนในจังหวะที่ลิเวอร์พูลเปิดเกมรุกเข้าใส่ ซึ่งชัดเจนว่าในครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเหนือกว่าครับทั้งการครองเกมทั้งการหาโอกาส จนโอ้โหมันเห็น การครองบอลระดับ 80% ของลิเวอร์พูลเลยแล้วก็พับเข้าใส่อาร์เซนอลครึ่งสนามเห็นมาติปมายืนอยู่หน้าเขตโทษของอาร์เซนอลเลยแบบนั้นแล้วลิเวอร์พูลพยายามใช้การโจมตีจากด้านข้างของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันพยายามจะโจมตีเข้าใส่อาร์เซนอล เพียงแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของอาร์เซนอลในเกมนี้เนี่ย คือในครึ่งแรกแม้ว่าจะโดนกดเข้าใส่แต่หลังจากเหลือ10คนเนี่ย ภาพของเกมรับของอาร์เซนอลมันเหลือ job ในการเล่นที่มันต้องชัดเจนละคือคุณเล่นเกมรับชัดเจนไม่ต้องพยายามบิวอัพจากแดนตัวเอง ได้บอลมาพยายามเคลียร์บอลออกไปได้ก่อนกลายว่าด้วย job ด้วยหน้าที่ของตัวเองที่มันชัดเจนของแต่ละคนเนี่ยทำให้อาร์เซนอลถอยมาเล่นอย่างมีระเบียบวินัยแล้วถือว่าปิดโอกาสของลิเวอร์พูลได้ดีแม้ว่าจะโดนพับเข้าใส่โดนกดดันเข้าใส่นะครับแต่ครึ่งแรกเนี่ย อาร์เซนอลปิดโอกาสจน3ตัวรุกลิเวอร์พูลไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวมินามิโนะฟิมิโนเดียโกโชตา5คนที่ถอยลงไปเนี่ยช่วยกันแพ็คได้ดี โดยเฉพาะเบนไวท์ที่เกมนี้ยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่หลายครั้ง ลิเวอร์พูลก็พยายามจะใช้การโจมตีของเทรนต์ของโรเบอร์สันที่เกมนี้ยืนสูงมากเพื่อที่จะมันเป็นทีเด็ดของเขาอยู่แล้วเหมือนเป็น playmaker ยุคใหม่ของลิเวอร์พูลที่เขาใช้มาโดยตลอดแล้วก็ใช้การ press ตั้งแต่แดนบอลเพื่อจะนำบอลกลับมาครองแล้วก็เดินหน้าเข้าใส่อาร์เซนอลให้เร็วที่สุดแต่อาร์เซนอลก็ยังอยู่ใน สมาธิของตัวเองอยู่ในวินัยของตัวเองจนยื้อไว้ได้ครึ่งแรกจบ 0-0 ชนิดที่ว่าโอกาสยิงก็มีครั้งเดียวที่ลากาเซตยิงไกลนั่นแหละนะครับไม่ได้มีจังหวะที่ลุ้นแบบจะแจ้งแต่ผมว่าอาร์เตต้าเลือกถูกอย่างหนึ่งคือพอเหลือ10คนรีบเปลี่ยนเลยครับแล้วชัดเจนว่าตีหัวเข้าบ้าน เอาเสมอให้ได้ยื้อให้ได้ครับเพื่อที่จะเกมหน้ายังมีโอกาสที่จะกลับมาชนะลิเวอร์พูลได้กับการเล่นในบ้านที่จะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ด้วยนะครับ กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังผมก็ยอมรับว่าความรู้สึกในช่วงพักครึ่งเนี่ยก็ยังมีความกังวล ความกังวลในที่นี้เนี่ยเพราะว่าแหม ลิเวอร์พูลเวลากดเข้าใส่มันอันตรายแล้วต้องบอกว่านี่คือด้วยตัวเลขการทำประตูนี่คือทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในลีก ยังดีที่วันนี้ก็ไม่มีซาร่ามาเนี่ยด้วยแต่ก็ยังมีนักเตะอย่างโชต้าอย่างมินามิโนะที่ ซีซั่นนี้ทำได้ดีในรายการคาราบาวคัพรวมถึงฟิมิโน่แล้วก็ฟูลแบ็กสองข้างที่ทำหน้าที่กันค่อนข้างจะทำได้ดี ซึ่งครึ่งหลังเหมือนเดิมครับลิเวอร์พูลมาพับเข้าใส่แต่อาร์เซนอลครึ่งหลังยังมีจังหวะพยายามตอบโต้มากขึ้น พยายามตอบโต้พยายาม หาจังหวะฉาบฉวยเพื่อจะเล่นงานลิเวอร์พูลได้บ้างซึ่งคนที่เป็น key หลักของอาร์เซนอลในแนวรุกวันนี้เลยเนี่ยต้องชมบูคาโยซากากล้าเลี้ยงกินตัวกล้าจี้เข้าใส่กล้าที่จะหาโอกาส แล้วมันก็มีโอกาสที่อย่างช่วงต้นครึ่งหลังที่ฟานไดพลาดแล้วก็ลากาเซตรีบแทงบอลต่อให้ซากาหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าไปติดบล็อกเนี่ยมันก็อาร์เซนอลรอจังหวะแบบนี้แหละ แล้วลากาเซตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมคือขยันในการช่วยไล่บอลแล้วก็เป็นคนที่ยังมีทีเด็ดในการช่วยแทงบอลอยู่บ้างแต่ แล้วลากาเซตกับซาก้าเนี่ยแหละคือความหวังในแนวรุกของอาร์เซนอลเวลาที่จะเล่นจังหวะฉาบฉวย เพียงแต่ว่า จุดสำคัญคือเรื่องของเกมรับจริงๆวันนี้ยืนกันได้อย่างมีระเบียบวินัยหลังจากเหลือ10คนแล้วก็วิธีการเล่นที่อาร์เตต้าใช้เลยว่าไปหัวเข้าบ้านเล่นเกมรับไว้ก่อน แล้วสุดท้ายมันปิดลิเวอร์พูลได้อยู่ ในแง่ของสถิติโอกาสลุ้นประตูของลิเวอร์พูลอาจจะดูมีเยอะ ในช่วงครึ่งเวลาหลังระดับ13ครั้งแต่ว่ามันมีโอกาสเข้ากรอบครั้งเดียวคือจังหวะที่บอลไปโดนเคอร์ติสโจนส์แล้วก็มาเข้ามือของแรมสเดล ภาพรวม อาร์เซนอลอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็รับมือกับลิเวอร์พูลได้ดีมากๆในวิธีการเล่นเกมรับแบบนี้ แล้วสุดท้ายมันทำให้อาร์เซนอลได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แทบจะน่าเสียดายด้วยซ้ำว่าแหมบูคาโยซาก้ามีลุ้นเกือบจะช็อกแฟนบอลเจ้าถิ่นนะครับจากจังหวะบอลครอสของเทียนี่แล้วก็ซาก้าสอดเข้าไปในเขตโทษยังดีที่อลิซงเบเกอร์เซฟเอาไว้ได้ ลิเวอร์พูลอาจจะมีการพยายามปรับแก้เกมครับในช่วงหลังแล้วก็ถอดเอาตัวหลักบางคนออกไปนะครับซึ่งมันก็ทำให้อาร์เซนอลก็ยังอยู่ในเกมได้ด้วยก่อนที่ช่วงท้ายเกมเนี่ยแน่นอนครับมันโดนขึงมาตลอด90นาทีมันจะมีจังหวะเปิดโอกาสให้ผิดพลาดบ้างแรมเซลมีจังหวะ ออกมาตัดบอลไม่ดีบ้างแล้วมีสุดท้ายแล้วมีจังหวะหนึ่งที่ไปเข้าทางมินามิโนะได้ยิงแต่ก็โชคดีที่มันไม่คมแล้วมันก็หลุดกรอบไป ซึ่ง วันนี้ ภาพรวมมันต้องกลับมาพูดคำเดิมว่ามันช่วยกันเล่นได้ดีในฐานะที่ เหลือผู้เล่น10คนในฐานะที่เจอกับลิเวอร์พูลที่เกมในบ้านของพวกเขาไม่ธรรมดา การที่อาร์เซนอลเก็บคลีนชีทได้นัดนี้เนี่ยถ้านับเฉพาะเกมที่ลิเวอร์พูลมีแฟนฟุตบอลในบ้านนะไม่นับช่วงโควิดที่แฟนบอลเข้าไปไม่ได้เนี่ย นี่อาร์เซนอลเป็นทีมแรกตั้งแต่บาเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 นะครับที่มาเก็บคลีนชีทได้ที่นี่ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ช่วยกันเล่น ข้อผิดพลาดบางคนอาจจะมีช็อตที่ดูไม่นิ่งไปบ้างกราเบียลมาการเดียสอัลแบร์ซามิโลของกาแต่สุดท้ายช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ช่วยกันปิดพื้นที่ในแนวรับของลิเวอร์พูลจนรู้สึกในช่วงท้ายเกมลิเวอร์พูลมีท้อเหมือนกันในการเดินหน้าเข้าใส่อาร์เซนอล แล้วเบนไวท์เนี่ยเป็นคนที่เป็นหัวใจสำคัญในแนวรับจริงๆครับ เล่นได้นิ่งอยู่ในจังหวะอยู่ในพื้นที่ที่สกัดบอลจังหวะสำคัญมากมาย แล้วก็เกมนี้บ่งบอกให้เห็นเลยว่าเขาคือหัวใจสำคัญที่สุดในแนวรับณเวลานี้เลย เรื่องการออกบอลก็เป็นคนที่ออกบอลได้นิ่งที่สุดและจังหวะการสกัดในกรอบเขตโทษเนี่ย ช่วยสกัดจังหวะสำคัญได้มากมาย เกมนี้มันก็เลยไม่แปลกที่อย่าง Sky Sport นยกว่าเป็น Man of the Match สำหรับผมให้เขาเหมือนกันอีกคนหนึ่งคือบูคาโยซาก้าที่ คุกคามแนวรุกของเกมรับของลิเวอร์พูลได้ดีก็เลยมีอยากคิดเหมือนกันว่า11 คนเราอาจจะสู้ได้สนุกกว่านี้แต่ว่า กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น10 คนจากการโดนใบแดงของแกรนชาก้าเนี่ยผมว่าสิ่งที่อาร์เซนอลแสดงออกมาในเกมนี้เนี่ยเต็มที่แล้ว เต็มที่สุดๆแล้วกับการที่เล่นกับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจัด11ผู้เล่นตัวจริงมาอย่างเต็มที่ด้วยเน้นเต็มที่เหมือนกันก็ขาดแค่ซาก้าซาร่ากับมาเน่นั่นแหละที่ไปในศึกแอฟริกันคัพเนชั่นเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีกับการที่อาร์เซนอลจะกลับไปเล่นในบ้านในวันที่ 20 มกราคมที่เอมิเรตส์สเตเดียมซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ กับการที่จะเล่นในบ้านแล้วก็เพื่อจะเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการลีกคัพแล้วลุ้นแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกแต่ปี 1993 ผลเสมอเกมนี้สำหรับผมผมพอใจในความใจสู้พอใจในความที่นักเตะสติไม่กระเจิงใช้คำนี้แล้วกันสติไม่กระเจิงหลังจากโดนใบแดงเร็วตั้งแต่นาทีที่ 25 กับโอ้โหเสียงของเดอะค็อปที่แอนฟิลด์ เราสู้ได้เต็มที่เราถึงเห็นแฟนบอลของอาร์เซนอลที่ไปเยือนที่แอนฟิลด์เนี่ยตะโกนร้องเพลงกันช่วงท้ายเกมว่าเห็นความใจสู้ของทีมแล้วทุกคนก็แฮปปี้ แล้วมันก็ทำให้เห็นว่านักเตะของเราก็มีความใจสู้ แล้วก็เริ่มจะมีสมาธิมากขึ้นไอ้ทีมชุดU23ของเราที่พูดกันมา โดยเฉพาะเบนไวท์ผมขอ mention อีกครั้งหนึ่งเขาเป็นคนที่ โดนคำค่อนขอดเยอะใช่ไหมครับกับเรื่องราคา50ล้านปอนด์หรืออะไรก็ตามแต่ แต่สุดท้ายเนี่ยเบนไวท์ค่อยๆแสดงตัวเองให้เห็นเรื่อยๆในซีซั่นนี้ว่านี่แหละคือ key หลักที่ทำไมอาร์เซนอลทุ่มทุนกับเขาแล้วต้องอย่าลืมว่าเขาอายุแค่23ปี ถ้าเก็บประสบการณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือหัวใจสำคัญในแนวรับของเราอย่างแท้จริง วันนี้ในภาพรวมก็เลย มีแต่คำชมให้ อาจจะมีคำวิจารณ์ก็ คงเป็นเรื่องของไกรชาก้าที่โฉงฉางไปสักนิดหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะที่ผมก็พอเข้าใจได้ เพราะว่าจังหวะนั้นมันเขาตัวสุดท้ายพยายามมองบอลแล้วมันก็เป็นใบแดงเท่านั้นเอง เกมนี้อย่างที่บอก Man of Match ให้เบนไวท์เพราะเราคลิป After the Match เราจะบอกเรื่องของ Man of the Match ตลอดใช่ไหม หลังจากนี้เดินหน้าลุยกันต่อ เดินหน้าลุยกันต่อใส่เต็มสุดๆแล้วในเกมนี้ เกมหน้าโฟกัสกับการเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ได้แล้วผมเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่เสียกำลังใจไม่เสียโมเมนตัม แม้จะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาแต่ว่าการเสมอได้ในเกมนี้อย่างน้อยมันทำให้ทีมยังอยู่ใน mindset ที่ดีก่อนจะเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์ ซึ่งจุดนี้น่าสนใจกับการที่มีโอกาสที่จะไม่มีโอเดกาดกรชาก้าไม่มี อาร์เซนอลจะวางแผนในการไปเจออันโตนิโอคอนเต้อย่างไร นั่นคือภาพรวมที่อาร์เซนอลต้องมองซึ่งณเวลานี้ผมแถมข่าวให้ก่อนเลย รายงานจากคุณคริสเวลลี่ผู้สื่อข่าวสายอาร์เซนอลของฟุตบอลลอนดอนเนี่ยระบุว่าอาร์เซนอลกำลังพยายามอย่างหนักครับที่จะยืมอาร์ตูเมโล มาให้มีชื่อทันเกมเจอสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ ซึ่ง อาร์เซนอลจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนให้ทันเที่ยงวันศุกร์นี้ตามเวลาทางอังกฤษหรือว่าบ้านเราก็ภายใน1 ทุ่ม ของเวลาบ้านเราวันศุกร์นี้ ถ้าลงทะเบียนทันก็จะมีชื่อในเกม วันอาทิตย์นี้ได้ แต่ตอนนี้อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอไปแล้วแล้วก็เสนอยูเวนตุสว่าพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมด ยูเว่ก็รอการตัดสินใจอยู่แต่ว่ายูเวนตุสเนี่ยเขาอยากได้ตัวแทนก่อนที่จะปล่อยซึ่งก็มีรายงานว่าพยายามไปติดต่อมิดฟิลด์คนอื่นๆอยู่ และอาร์เซนอลก็เพิ่งจะยกเลิกสัญญายืมตัวของมิเกลอาซิสที่ไปอยู่พอร์ตสมัธในลีกวันแล้วไม่ค่อยได้เล่นเพื่อจะกลับมาอย่างน้อยเป็น option ในแดนกลางอีกหนึ่งคนนะครับ ดังนั้นลุยกันต่อเดินหน้ากันต่อครับ ยัง รู้สึกว่าเรายังมีโอกาส กับรายการนี้อยู่ยังมีอีกหนึ่งเกมให้เล่นและการเจอลิเวอร์พูลด้วยผู้เล่น10คน คุณทำสกอร์นี้อย่างผมบอกสถิติบาเยิร์นทำไว้ปี2019นะครับ มาถึงปี2022อาร์เซนอลในชุดนี้ทำได้ดังนั้นมันน่าจะเป็นกำลังใจที่ดีกับการจะกลับมาเล่นในบ้านในเกมนัดถัดไป น่าสนใจครับน่าสนใจแล้ว วันนี้ ผมบอกเลยเกมรับได้ใจผมแม้ว่าอาจจะมีจังหวะของนักเตะบางคนที่ขาดความนิ่งไปบ้างในช่วงต้นเกมอย่างกราเบียลอย่างแซมบี้ใช่ไหมครับแต่วันนี้เกมรับได้ใจผมและนักเตะสู้เต็มที่กับการเหลือผู้เล่น10คนแม้มันจะไม่ใช่การโอ้โหเปิดเกมรุกสวยงามเข้าใส่สู้กับลิเวอร์พูลแบบนั้นแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆอาร์เซนอลแก้ได้ดี กับวิธีการเล่นระบบ 5-3-1 เนี่ย แล้วสุดท้ายก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ ดังนั้นผมพอใจกับผลการแข่งขันในเกมนี้ และเกมหน้าไปวัดกันที่เอมิเรตส์สเตเดียมว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหน กับการที่จะต้องเอาชนะลิเวอร์พูลเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับเชลซี ในศึกคาราบาวครับ สู้ไปด้วยกัน ลุยไปด้วยกันเหมือนเดิมครับ อย่างน้อยวันนี้ได้เห็นนิมิตหมายอันดีว่าเกมรับเวลาที่เจอกับสถานการณ์กดดัน เจอกับทีมที่ มีเกมรุกเบอร์หนึ่งของลีกเราก็สามารถผ่านไปได้ นะครับ วันนี้สรุปสั้นๆแบบนี้นะครับ ใครที่เข้ามาฟังคลิป After The Match ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Channel YouTube Got Gooner ด้วยนะครับ จะมีคลิปหลังเกมทุกๆแมตช์แล้วเดี๋ยววันไหนถ้า มี เกมที่มันพิเศษ เดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์ให้ด้วยหลังเกม แต่ว่าทุกแมตช์ที่อาร์เซนอลลงแข่งก็จะมีคลิป After The Match แบบนี้นะครับ อย่าลืมเหมือนเดิมครับธรรมเนียมของเราคิดว่าใครเป็น Man of the Match คอมเมนต์พูดคุยกันบางคนอาจจะมองต่างก็ได้ว่าไม่ใช่เบนไวท์เป็นซาก้าแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาดูแล้วช่วยบอกหน่อยว่าพอใจกับผลการแข่งขัน0-0ไหม และเชื่อว่าเราจะมีโอกาสในเกมหน้าหรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยกัน เดินไปด้วยกันลุยไปด้วยกันครับ เส้นทางของเราทั้งการลุ้นแชมป์คาราบาวครับแล้วการลุ้น top four มันยังมีอยู่ แต่มันจะลุ้นกันในช่วง 2 เกมสำคัญหลังจากนี้แหละ และหวังว่าเราจะทำได้ เราจะเดินหน้าไปด้วยกันแล้วไปสู่เป้าหมายอย่างที่เราหวังเอาไว้นะครับ วันนี้ใครที่เข้ามาชมขอบคุณมาก ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกยอด sub นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อาร์เซนอลจงเจริญ สวัสดีครับ